สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม NEGI JUMP นะฮะ ในการแว้นของเรายังไม่จบนะฮะเรามาแว้นกันต่อนะฮะเดี๋ยวมาดูว่าการแว้นในรอบนี้ใครจะชนะไปนะครับผมโอเค เรายังอยู่กันเหมือนเดิมนะฮะกับแก๊งเดิมเลยนะครับผมไปกันเลย
โอ้ย
อ้าว
ผมไม่อยากอยู่ข้างนี้
อะไรอะไรอะไรฮัลโหล
คุณโลได้พัดผักจากพัดผักทุย
ผัดผัก ผัดผัก
พัดผักจนเถิกเลยเนี่ย
ผมไม่อยากมาอยู่ทีมนี้ให้ทีมไม่ชนะพี่เลยปะ
อ้าวพี่กิตสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นั่นไง
ผมไม่อยากอยู่ทีมนี้ให้ทีมไม่ชนะพี่ ไม่อยากอยู่
รู้สึกตัวพี่จะเด่นคนเดียวนะแม่งสีชมพูเด่นเลย
โคตรเด่น
ไม่เคยมีใครเห็นหน้าตัวละครผมหรือเปล่า
มีหน้าไปไฮโดนยิงตายตลอด
ไปไป
ไปก่อนเลย
มา
มาแล้วสมพงษ์ลุยเลย
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวพี่กิต
พี่กิตใส่โบนัสตัวอะไรอ่ะ
เมื่อกี้พี่กิตเด่นมากชมพู
โดนโดนลูกหลาลูกหลาลูกหลา ลูกหลา
อะไรเนี่ย
ลูกหลา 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 โอ้ยโอ้ยแทบตาย
ใครไม่ได้ขึ้นฟ้าวะ
โอ้ยตายเลย
โดนใครเนี่ย
เฮ้ย
หลุดยังไม่หลุด
ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
ก๊อตต่อยมันก๊อต
อย่าดันอย่าดัน
โอ้ย
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน แตกแถวแตกแถว
ไปไหนโอ้ย
ทหารแตกแถว
โดนโดนเบิร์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 น ทำไมกระเด็นอ่ะ
ไอ้เหี้ยเหลือกูคนเดียว
พี่เก เราทีมเดียวกันพี่
โอ้ยก๊อตตายเลยเนี่ย เฮ้ยก๊อตมานี่เฮ้ยพี่ไอ้ เฮ้ยเฮ้ยดีบอส
ลงมา
บอส เจ๋งมาก
เรียบร้อยไอ้โบ๊ทตาย
ตบมือให้โบ๊ทหน่อยครับไอ้ตบมือให้กิจหน่อยครับ เฮ้ยไม่ใช่ดิก๊อตก๊อตพูดผิดพูดผิดตบมือให้ก๊อตหน่อยครับ โอ้พูดผิดไปสามชื่อ
อะไรอ่ะพวกคุณน่ะพวกคุณ
เมื่อกี้มึงบอกว่ามึงอย่าชนจะทำผมอุตส่าห์หยุดแล้วไอ้เหี้ยมึงจะมาตบกูอีก
ผมไม่ใช่คนชนผมเป็นคนนครพนม
เป็นคนดีเลยครับก็ดูดิครับยังโดนครับเห็นไหมครับ เจอคนอย่างนี้สังคมแบบนี้นะครับรับไม่ได้
ดีไม่ห่างเหินนะดิพี่
พี่ดีตลอดเลยพี่เสมอต้นเสมอปลายเลย
อ่ะพี่โบ๊ทรอบนี้ผมจะทำสัญญารอบที่แล้วผมจะไม่ยุ่งกับพี่
มึงจะทำสัญญาปีศาจเหรอ
โอเค
มึงจะขายวิญญาณใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้อัดแล้วอ่ะยังเป็นฮาร์ดดิสก์เต็มหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยเอาเหี้ย
เฮ้ย
อุ้ยเหี้ยเอ้ย เอ้า ไอ้เคียวจิ แม่งเหยียบหัวกูเลย
ลูกขา
ทีมเดียวกันได้ยังลงคอ
ลูกอ่ะ
ข่าแม่งเอ้าเอ้ามายะ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลมายะทำไมอะไร
ต่อยมันคิวต่อยมัน
ขอโทษพี่เฟิร์ส
คิวขึ้นมาคิวขึ้นมา
จนมาเอ้ย
คือรอบนี้ฆ่ากันเองทำไมวะ
พี่จะฆ่าผมคนแรกเลย
เอาคิว
ออกไปออกไปจะไปไหน
เหลือไอ้โบอสอีกแล้ว
ล้มตัดหน้ารถอ่ะ
ลงไปต่อยสิวะ
ยิ่งตัดหน้ารถ
สามเท่า
อย่าเลย
ลงไปต่อยเลยลงไปเลยลงไปเลย
เอาไอ้เหี้ยชนกระโดดรถ
ลงไปต่อยเลยโบอสลงไปต่อยเลยลงไปต่อยเลยเออ
คิวไปเดี๋ยวกูไปช่วยคิวรอแป๊บนึง
อะไร
โอ้โหดูดิสีแดงแรงสามเท่า
จะโดนอีก
เอาเหลือคุณแม่คุณลูก
มาค่ะคุณลูกค่ะ
มาค่ะคุณแม่ขา
ลงมาดีกว่าค่ะคุณลูก
ต่อยเลยต่อยเลยต่อยเลย
ต่อยเลยต่อยเลยต่อยเลยต่อยไทยมุงรอดูอยู่เนี่ยถ่ายคลิปด้วย
คุณลูกไม่ลงมา
เนี่ยจะได้ไป
ลงก็ตายเลือดกูเหลือครึ่งนึงเลยพี่
ไม่ต่อยกันเลยจะได้ไปลงยูไลท์
อุ้ยโอ้ย
เอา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 
โอ้ยเหี้ยโอ้ย
เอาตายไปละ
ไปลง
อุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ย
ต่อยต่อยต่อยเอา
ไปแล้ว
เตะแล้วทำไมเนี่ย
วิ่งแล้ว
วิ่งกลับไปต่อย
วิ่งแล้ว
ต้องแรกแล้ว
ต้องแรกแล้วเฮ้ยต้องแรกแล้ว อย่างนี้ต้องศึกลูกผู้ชายแล้ว
ถึงลูกผู้ชายอ่ะวิ่งมาต่อยกันเลย
เหี้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยแต่ไม่ตายว่ะ
รอเลือด regen ก่อนขับรถหนี
ไปเลือดมัน regen ว่ะเลือด regen ว่ะอ๋อไปแล้ว
มีเลือด regen ด้วย
เลือดมันขึ้นเลือดมันขึ้นเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลงไปต่อยเลยลงมาต่อยเลยไม่
อุ้ย
เรียบร้อย
ทำไมกูมันหลุดง่ายจังวะ
มีคนหลุดอีกแล้ว
หลุดนะครับผม
ใครหลุดอ่ะ
หลุดแล้ว
เลยแล้ว
ไม่เป็นไร
อันนี้ไม่ได้อ่านใช่ไหมเนี่ย
อัดดิ
ไอ้สองคนนี้ไม่เล่นเลยเหรอ
ต่อยแล้วเนี่ย
มาค่ะคุณลูกคุณลูก
ลงไปต่อยกันเลยเออมันจะได้จบ
เอาเราบอก
นั่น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 
ไอ้สองคนนี้ไม่เล่นเลยนะ
มาค่ะคุณลูก
เอาดิเอาดิเอาดิ
คุณลูกมาแล้ว
ไอ้โบ๊ทอ๋อโอเคโอเคโอเค
มาเว้ย
ก็เลยไม่
ไม่ทีมพี่ทีมคุณแม่ดิที่เขาบิน ร้องอ่ะ
โอ้ยบิน
ไหนไหนบิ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 น อุ้ยเฮีย
โอ้ยเหี้ย
มายะ ทำอะไรพี่ฮัลโหล
สอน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 ไปไป
ไปเลยไปไป
ก็ทำอะไรพี่อีกแล้ว
มายะมายะ
ก็ จะก่อศัตรูใช่ไหมก๊อต
ดูพี่กิจชูดิ
กูขอนั่งสมาธิสักพักนะ กูตายคนแรกเลย พี่กิจแม่งดักซอตลอด
เอาเลยพี่กิจชูนาเลยชูนา
ไม่เคยได้ยินเหรอแวนบอยสไปเกิลไอ้สไปบอยแล้วล่ะ
ไปเลยโอ้โห
สไปแมนสไปแมน
ชูด้วยชูด้วยไป ไปเลยโอ้โห
เอาพี่จะชนกันเอง
เอาแล้ว
กูดูจนกูมึนแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโอเคกูหยุดเฉยๆแล้วกัน
ไปเลย
ทีมแดงนะโอ้โหทีมแดงแม่งเยอะชิบหายเลย
ไอ้เหี้ยดูจนมึนแล้วครับผมดูจนมึนแล้ว พี่กินหายลูกสองลูกสองหาย
พี่เกดผมขอโทษ
เอาไอ้เหี้ย
ตายเลย
เอาล่วงแล้ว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 เอาเหี้ย
เอามายะลงแล้ววะ ต่อยต่อยต่อยมาต่อยมานี่เนี่ย
แรกคนละหมา
เลยเหี้ย
โอ้แม่งเหลือ แต่เหลือไอ้ก้อนคนเดียวอ่ะไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย
วันพันแมน
กูนี่จะอ้วกไอ้เหี้ย
เฮ้ยลูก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 ตายคนแรก
อุ้ยเหี้ยใครชนกู อัลโหล
พี่ผมขอโทษผมลาก่อน
เฮ้ยโดนแย่งรถ
ใครตกมากับผมอ่ะใครตกอ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยเหลือกูคนเดียว เวรแล้วรวยแล้ว
เฮ้ยเอา เอาไอ้เหี้ยโดนลุมอีกแล้วเนี่ย
ไปพี่เสมามัน
พี่โบ๊ท
นี่เราเอ้าเหี้ย เป็นไง นี่คือการเสียสละร่างกายของคุณแม่ค่ะ การเสียสละนี้นำมาซึ่งชัยชนะ
พี่โบ๊ทขา
เอ้าไอ้โบ๊ทไม่ตายเหรอ
พี่โบ๊ท
ตายตาย
ฝั่งนี้มันทั้ง4 คนเลยนะคะจะแพ้เขาเหรอคะ
กันเองตลอดเลยว่ะ
โอ้
เฮ้ยเอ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 ้ย
เบิร์ดยางก่อนเบิร์ดยาง
โบ๊ท
พี่เกดระวัง
เบิร์ดยางไปที่ดีแล้วไป
เฟิร์สมันลงว่ะเฟิร์สมันลงว่ะ
พี่กิจจะพึ่งผมทำไม
เฟิร์สมันลง
พี่กิจจ้า
เฟิร์สมันลงว่ะเฟิร์สมันลงว่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ไม่ได้ละ
จ้าเลย
นี่เรา
พี่เฟิร์ส พี่ต่อยพี่เขาได้นะแต่ถ้าเขา
อุ้ย
เราสู้
เลย
โอ้ยสี่คนลุมสามคนเหรอ
ทุกคน
สี่คนลุมสามคนเหรอ
ผมจะบอก
ฆ่ามัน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 
อยากจะบอกเมื่อกี้ผมติดบั๊กแต่มีคนมาช่วยขอบคุณมาก
ไอ้กอนมึงอยู่ข้างพี่เหรอ
ใช่
เออแล้วมึงด่ากูทำไมวะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เอาไอ้เหี้ยจะฆ่ากันเองแล้ว
โอ้ยกูโดนลุมอ่ะ
มา
กูคนเดียวแล้วเหรอ
มึงมา
พี่เฟิร์สครับพี่เฟิร์สจะช่วยพี่เฟิร์สตกรถพี่เฟิร์สจะตกรถอย่าโชว์ต้องจับขับสองมือขับสองมือเอออย่าเตือตกไปตาย
ขวางทางขวางทางมันไว้ขวางทางมันไว้ขวางทางมันไว้
พอหลบได้
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
อะไรอย่างนั้นวะ
นี่ยกล้อชนด้วยนี่ยกล้อชนด้วยเหี้ยโอ้ยโอ้ยอย่า
กระทืบแม่งกระทืบแม่งเลยเออ
โอ้ยนี่เรานี่เราวันพันแม่อุ้ยเหี้ยคุณแม่โดนรังแกคุณแม่โดนรังแก
แม่ตายเองอ่ะเอ้า
อุ้ยอุ้ยเอาพี่กิตเอ้ยล่วง
นี่เนี่ย
อุ้ยเหี้ยล่วงว่ะอุ้ยอุ้ย
นี่เนี่ยเหยียบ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 
ใครนอนอยู่วะ
อุ้ย
ตายเลยคอหักเลยโอ้ใครชนซ้ำกูอีกเนี่ยโอ้มากันก็เป็นทีมเวิร์กอะต่อยล้มเสร็จปั๊บชนกระเด็นอีก
เอาแล้วเหลือกี่คนอ่ะ
หมดแล้วเหลือคนเดียวแล้วก็
มันรอทำไม
ชนมันก่อนชนดีมากกลับรถไป
มายาขึ้นมายาขึ้นด่วน
ขึ้นเร็วขึ้นเร็วไปครับ
ชนเออดีมากจอดเหยียบเหยียบมันจอดเหยียบมัน
ฆ่ามันฆ่ามัน
ไม่เป็นไร
มายาสู้พี่มายาสู้
ผมก็ได้ปกป้องผู้หญิง
ดีมาก เป็นผู้ชายต้องเตะผู้หญิงเว้ย
ลงมาต่อยกันเลย
มาดิ
ไปเลย
แมนว่าแมนว่าแมนว่าก๊อตแมนว่า
ลงมาเร็ว
ลงมาลงมาลงมานั่นแหละ
ขึ้นรถขึ้นรถ
อุ้ย
ก๊อตไต่ก๊อตไต่ก๊อตไต่ก๊อตอย่าไปยอม
อะไรวะมายะ
ต่อให้ใส่หมวกกันน็อกด้วยใช่ป่ะก๊อต
แรงไม่พอเนี่ย
ตอนนี้หน้าเล็กน้อยค่ะเน้นแต่ไงวิ่งอย่างเดียว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกอีกแล้ว
โบ๊ทโบ๊ท
ไม่เอาพี่บอสไม่เอา
อุ้ยเกือบเข้าหน้า
แรงๆมาอย่างงี้ใช่ไหมแรงๆมาอย่างงี้ใช่ไหมอ้าวอ้าวล่วง
แรงหลุดโค้งเลย
หลุดโค้ง
โอ้ย
เอาชนกัน
เอง
เฮ้ยเฮ้ยล่วงล่วงบอลจะล่วงบอลจะล่วงบอลจะล่วง
เฮ้ย
ก๊อต
เฮ้ย
อะไรคุณแม่
ก๊อตมารับหน่อยก๊อต
อยู่ไหน
ไม่ต้องแล้ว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 ไปรถ
ล่วงหมด
อ้าวชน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 เดี๋ยวต่อยเองชนชนชน
มึงทำอะไร
เดี๋ยวต่อยเอง
คุณแม่
ขับรถเล่นแล้วฮะ
ลูกเปิด
เฮ้ย
เปิด
ตายในพุ่มหญ้าเอายังไม่ตาย
มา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 
บอลหล่นเว้ยบอลหล่น
เฮ้ย
เบิร์นด้วยนี่ไงล่ะ อ้าวโบทหล่นไปแล้ว
แม่ยอดนักเบิร์น
ผมหมดไปแล้ว
เฮียรถยังช้าเปลี่ยนรถก่อน
เปลี่ยนรถแล้วเขาเปลี่ยนรถแล้วเขาเปลี่ยนรถแล้วเขาเปลี่ยนรถแล้ว
รถมันช้า chopper
ที่เป็นลูกเรือมาคนไป
ยังจะวิ่งมาทันอีก นี่ไงเรา
เอาต่อยกันแล้วต่อยกันแล้ว
นี่ไงหลบเขาเรียกหลบเขาเรียกหลบหลบหลบเรียกหลบ
ไอ้แม่งกระทืบไอ้เหี้ย แม่งหลบได้
หลบดอกนั้นโคตรสวยอ่ะ ซ้ายขวานี่เอว
อะไรวะ
ซ้ายขวานี่เอวบิดเลยอ่ะนี่ไงหลบเขาเรียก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 หลบเรียกหลบ
แพ้ไอ้เหี้ยแพ้
เป็นไงเจอสามหน่อจนภัย
เนี่ย พูดเป็นหน่อไม้เลย
แรกเลย
สามหน่อมันเป็นไง
อะไรรอบนี้ก็ไม่ใช่ของเราไม่ได้เรารอบหน้าก็ได้
นี่ไงชนเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปแก้แค้น
แล้วทำไม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปแก้แค้น
ทีวะชน
นี่แหละเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยยังเรียบร้อยยังเรียบร้อยยัง
ยัง
นี่
เฮ้ยคุณแม่มันล่อคุณแม่มันล่อคุณแม่มันล่อ
แม่คุณแม่คะขึ้นมาเร็วคุณแม่เอา
ไปค่ะลูกไป ข้างบนข้างบน ก๊อตข้างบน
เป็นเพื่อนเราตรงนั้นเนี่ย
มายะมายะไอ้หนุ่มบนชนมันนั่นแหละชนมัน
อะไร
ลงไปต่อยมัน
ไม่ไปน้อง
ต่อยมัน
เฮ้ยเฮ้ย
ต่อย
พี่เพิ่งตายผมรอด เหยียบแม่ง
ปวด
เหยียบ
เฮ้ยเหี้ย
มากดีมาก
ไอ้เหี้ย
ดีมากก๊อต
ไอ้เหี้ยมาถลายตาย ถลอกตายเฮ้ย
พี่โบ๊ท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  นี่คือกิจกรรมยามว่างตอนที่คนอยู่ข้างล่างเว้ย พี่ขอโทษนะ
แล้วกูจะลงไปไงวะเนี่ย
กระทืบศพได้ไหม ขอกระทืบศพที
เฮ้ยทำไมโดดลงทำไมลงไปแล้วไม่ตายวะ
เทพเทพเทพ
ตามมาโดดตามมาพี่โดดตามมาช่วย
ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก
เดี๋ยวลงมาลงมา
เดี๋ยวหาวิธีลงก่อนนะ
ลงมาลงมา
1 นาทีเดี๋ยวก็
มันจะรอดอ่ะ
เฮ้ย6 นาทีแล้วเว้ยพี่
ตายแล้ว
6 นาทีนะ
ไม่ใช่6 นาทีแหมนะ45 วิเท่านั้นแหละ
พี่เดี๋ยวผมลงมาพี่อยู่ข้างบนไป
ไป
ทำไมกูรอดวะ ทำไมกูรอดวะ
ไปพี่กิตบ้านลุย
มาแล้วมาแล้วเรารอเงี้ยแหละเรารอเงี้ยแหละ
อุ้ยเชี่ย
มา
เฮ้ยอย่าเพิ่งชนนะขอร้องอากาศตีเลย อุ้ยเฉียนหลังว่ะ
มา
บด
โอ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ย
อุ้ย
ฆ่ากันเองเว้ยก่อนรีบขึ้นก่อน
มาหิดด้วย
ขึ้นกำลังขึ้นกำลังขึ้นกำลังขึ้น
รีบขึ้นเลยพี่สกัดพี่กินไม่ให้
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
พี่กินไม่ให้
พี่กินลงพี่กินลง
กินลงแล้วกระทืบพี่กินกระทืบพี่กิน
พี่กินหาย
มีคนเลย
เหี้ยเลย
หน้ากากคุณแม่ชวนปวดหัวมากค่ะ
ไอ้ลูก
คุณแม่สวัสดีครับ
พี่กิตเหรอพี่กิตเหรอพี่กิตเหรอ
ไปลื่น
พี่กิตเหรอพี่กิตเหรอ
พี่กิตตาย
มาตามมา
เหลือเนกิเว้ย ชนะให้ได้นะมึง
โอ้โห
ชนะให้ได้นะ อย่าเสือกล่วงไปเองนะมึง
เฮ้ยเฮ้ย
สับออยตายนั่นไง อย่าสับออยตายนะเว้ย
แต่ขับรถมือเดียวด้วย ไม่รอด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 
ไม่เอานะเคียวจีไม่เอาไม่เอา
ต่อยมา ลงมา
เฮ้ย
เฮ้ยนี่นี่นี่ให้นิ้วด้วย
ขับรถมือเดียวขับคุณแม่เดี๋ยวตก
เออไหนๆก็ไหนๆแล้วเมื่อกี้ผมชนพี่เนกิเมื่อกี้ผมชนพี่เนกิใช่ไหม จอผมเห็นพี่เขาล่วงไปเว้ยจะพักตาย
เห็น
อ้าวอ้าว เอาโบสเฮ้ย
เลือดผมเหลือนิดเดียวพี่เลือดนิดเดียว
แพ้ แหละ
โอ้ย สามคนแล้วก็ชนะเว้ย
จบ
ไม่เป็นไรครั้งที่แล้วให้คุณแม่ชนะคุณลูกชนะรอบนี้คุณลูกให้คุณแม่ชนะ
เดี๋ยวแม่นิ้วกลาง
ถือว่าเจ้าเจ้า
ไม่น่าเชื่อรอบที่แล้วเลยว่าอะไรนะให้บวชเนี่ยดูดิบวชแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เห็นไหมเป็นไงบุญบารมีเสริมสร้าง
บอกเลยถ้าเกิดผมไม่เห็นพี่เนกิเขาล่วงลงไปนะผมก็คงต่อยพี่เขาตรงนั้นแหละ
ใช่เหรอ
แรกๆมันล่วงเห็นล่วงไปแล้วนะ
เห็นมันล่วงลงไปอ่ะ
ล่วงแล้วเหมือน warp กลับมาได้อะไอ้เหี้ยงงนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับ นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณพี่กิตขอบคุณพี่เฟยขอบคุณพี่เนกิขอบคุณ อายะขอบคุณในก๊อตนะครับขอบคุณ
ทุกคนเลย
ทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ดูลาวินดูลาวินลาวินสองเนี่ย
ไหนไหนไหน
คุณแม่
วิ่งไล่ต่อยแล้ว
ล้มล้ม
ลูกช่วยด้วย ลูกช่วยด้วย
หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอของผมกดติดตามกันได้ที่ปุ่ม subscribe ด้านล่างเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้ด้วยนะครับ If you like my videos, click subscribe below and don't forget like and share.